การประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่เพื่อพัฒนาการศึกษา ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่ 1 รอบ 6 เดือน ของนายปรีชา จันทวี รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขต 1 นายปรีชา จันทวี ได้รับแต่งตั้งเข้าดำรงตำแหน่ง รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขต 1 เมื่อวันที่ 7 พฤศจิกายน 2563 เมื่อมาปฏิบัติหน้าที่ได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติงานดังนี้ งานตามภารกิจ รับผิดชอบงานกลุ่มนิเทศติดตาม และประเมินผลการจัดการศึกษา กลุ่มส่งเสริมการศึกษาทางไกล เทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสาร กลุ่มบริหารงานบุคคล และกลุ่มพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา งานตามนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้รับผิดชอบโครงการที่สำคัญต่างๆ ตามที่สพฐ.กำหนด ครอบคลุมทั้ง 4 ด้าน ได้แก่ ด้านความปลอดภัย ด้านโอกาส ด้านคุณภาพ และด้านประสิทธิภาพ งานเชิงพื้นที่ รับผิดชอบดูแลและให้คำปรึกษาเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษา อำเภอคลองหาด อำเภอวังน้ำเย็น และอำเภอวังสมบูรณ์ นอกจากนี้ นายปรีชา จันทวี ยังได้ร่วมส่งเสริมและสนับสนุนการดำเนินงานตามนโยบายของผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขต 1 ด้วยความมุ่งมั่นและศรัทธา เพื่อให้เกิดคุณภาพสูงสุดกับผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่าย ด้วยระบบการบริหารการจัดการศึกษาที่มีคุณภาพ ทันสมัย โปร่งใส รับผิดชอบ มุ่งผลสัมฤทธิ์ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขต 1 จึงได้ปฏิบัติงานบนพื้นฐานแนวคิด ช่วยสานงานต่อ ช่วยก่องานใหม่ ช่วยใส่ใจคุณภาพ ช่วยสานงานต่อ จากนโยบายสานงานต่อของผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขต 1 ซึ่งได้น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 และนโยบายของหน่วยงานต้นสังกัด ตลอดจนการศึกษาบริบทและข้อมูลที่ผ่านมาสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรมในสถานศึกษา เพื่อให้เกิดการพัฒนาคุณภาพตามเป้าหมายในการจัดการศึกษาอย่างยั่งยืนดังนี้ จุดเน้น 3 ต้อง อ่านเขียนคิดคำนวณต้องได้ ภาษาอังกฤษต้องดี ICT ต้องเหนือชั้น Flagship Project การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และการพัฒนาทักษะอาชีพ และการประเมินคุณธรรม และความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ ITA ช่วยก่องานใหม่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขต 1 มีพันธกิจในการเสริมสร้างคุณลักษณะของผู้เรียน ให้มีอัตลักษณ์ความเป็นไทย และมีความสมดุลทั้งทักษะทางวิชาการ ทักษะวิชาชีพ และการดำรงชีวิต ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ได้ร่วมพัฒนาศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กำหนดกรอบแนวทางการนำนโยบายสู่การปฏิบัติในสถานศึกษา นอกจากนี้เพื่อให้การทำงานในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 เป็นไปด้วยความราบรื่นและเกิดประสิทธิภาพ จึงได้พัฒนารูปแบบการจัดการเรียนการสอน SK1 Pass Model SHH 3 ประสาน เราจะก้าวผ่านสถานการณ์ไปด้วยกันอย่างมีคุณภาพ และเป็นแนวปฏิบัติให้กับโรงเรียนได้ดำเนินการให้การจัดการเรียนการสอนยังคงประสิทธิภาพและพ้นวิกฤตไปได้ ช่วยใส่ใจคุณภาพ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขต 1 มีโรงเรียนเป็นองค์กรสำคัญในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา โรงเรียนควรมีแนวทางในการดำเนินงานที่ชัดเจน เพื่อนำสู่การปฏิบัติ จากแนวคิดสู่นโยบายพัฒนาระบบบริหารคุณภาพการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขต 1 SK1 Educational Quality Management System โดยนำ SK1 OKRs 9 Active สู่การร่วมคิด ร่วมพัฒนา มอบแนวทางการดำเนินงานเกิดเป็นนวัตกรรมการพัฒนาคุณภาพการศึกษา SK1 CAI สู่มาตรฐานโรงเรียนคุณภาพ 3 มิติ ประกอบด้วย มิติที่ 1 ห้องเรียนคุณภาพ มิติที่ 2 การบริหารจัดการ และมิติที่ 3 เอกลักษณ์โรงเรียน ตลอดจนกำกับติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานของโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง นายปรีชา จันทวี รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขต 1 มีความมุ่งมั่นในการพัฒนาตนเองอยู่เสมอ ได้มีส่วนร่วมส่งเสริมนโยบายเพื่อพัฒนาการศึกษาให้เป็นไปทิศทางเดียวกัน โดยใช้หลักการมีส่วนร่วมภายใต้วิสัยทัศน์ ผู้เรียนคิดเป็น สื่อสารได้ คงอัตลักษณ์ความเป็นไทย